ตำนานจะกละหรือที่บางท้องถิ่นเรียกว่า เสือจะกละเป็นเรื่องเล่าที่ชวนขนหัวลุกที่สุดเรื่องหนึ่งในแถบภาคเหนือและหมู่บ้านตามชายป่าครับ เพราะมันไม่ใช่แค่สัตว์ป่าธรรมดาแต่เป็น แมวผี ที่ผสมผสานระหว่างสัญชาตญาณสัตว์ร้ายกับอาถรรพ์มนต์ดำ นี่คือเนื้อเรื่องและรายละเอียดของตำนานนี้ครับ กำเนิดของจะกละ ตามตำนานเล่าว่าจะกละมีที่มาหลักๆสองทางคือ 1. แมวป่าที่กินซากศพ แมวที่บังเอิญไปกินศพของผู้ที่มีวิชาอาคม หรือกินของเซ่นไหว้ที่ทำพิธีไม่ถูกต้องจนซึมซับพลังงานด้านลบและกลายเป็นอมนุษย์ 2. ของปล่อยของผู้มีวิชา หมอผีหรือผู้เล่นอาคมสายดำเลี้ยงแมวป่าไว้แล้วเสกอาคมใส่เพื่อใช้เป็น อาวุธ ส่งไปทำร้ายศัตรูหรือใช้เฝ้าสมบัติในป่าลึก ลักษณะและพฤติกรรม รูปลักษณ์ มองเผินๆเหมือนแมวป่าหรือแมวดำตัวใหญ่ แต่จุดเด่นคือดวงตาสีแดงฉานที่เรืองแสงในที่มืด และมีท่าทางการเดินที่สงบนิ่งจนไม่มีเสียงฝีเท้า ความร้ายกาจมันมีความเร็วเหนือธรรมชาติ สามารถกระโดดขึ้นต้นไม้สูงหรือหลังคาบ้านได้ในพริบตา การโจมตี มันไม่ชอบปรากฏตัวให้เห็นตรงๆ แต่จะใช้วิธี กระโดดข้าม ร่างของเหยื่อหรือข้ามหลังคาบ้านที่มีคนป่วยเชื่อกันว่า เพียงแค่มันกระโดดข้ามพลังชีวิตของคนนั้นจะถูกดูดกลืนไปจนแห้งเหี่ยว และตายอย่างหาสาเหตุไม่ได้ เรื่องเล่าขาน เสียงเรียกยามวิกาล มีเรื่องเล่าในอดีตว่าหากพรานป่าหรือชาวบ้านไปตั้งแคมป์ในป่าลึกแล้ว ได้ยินเสียงแมวร้องเบาๆ หรือเห็นแมวดำเดินวงเวียนอยู่รอบกองไฟ ห้ามทัก และห้ามไล่ตาม เด็ดขาด เพราะจะกระมักจะล่อลวงคนให้เดินห่างจากกลุ่มไปเรื่อยๆ จนหลงป่าพอเหยื่อเริ่มอ่อนแรง และหวาดกลัวมันจะปรากฏตัวออกมาฉีกกระชากเนื้อกินโดยเริ่มจาก ลูกตา เป็นอย่างแรก วิธีแก้อาถรรพ์ คนโบราณเชื่อว่าปืนธรรมดาทำอะไรจะกลับไม่ได้การจะจัดการมันต้องใช้ กระสุนอาคม กระสุนที่ลงอักขระหรือแช่น้ำมนต์หรือใช้ของมีคมที่ผ่านพิธีปลุกเสกเท่านั้น หากฆ่ามันได้ร่างของมันจะกลับกลายเป็นซากแมวเน่าๆที่ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรงผิดปกติ เกร็ดน่าคิดจากตำนาน ในเชิงจิตวิทยาและวิถีชาวบ้านตำนานจะกระถูกสร้างขึ้นเพื่อเตือนให้คนป่าและพราน มีสติอยู่เสมอเพราะในป่าลึกมีอันตรายจากสัตว์นักล่าที่ว่องไว เช่นเสือดาวหรือแมวดาว การที่สร้างเรื่องให้มันดูเป็นผีก็เพื่อให้คนเกิดความยำเกรง และไม่ประมาทกับสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่ดูเหมือนไม่มีอันตรายครับ